ผมสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ Toyota Tiger นะครับผม เป็นโฉมฝากระโปรงโป่งแล้วนะครับ โฉมเดียวกับตัว ดี โฟร์ ดี นะครับ แต่ยังเป็นเครื่อง Tiger อยู่นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ สอง แอล นะครับผม เครื่องสะอาดสะอ้านดี อ่า เดี๋ยวผมไล่ body ก่อนดีกว่านะครับ นี่ฮะ body สวยนะครับผม ฝากระโปรงเดิมครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยขอโทษด้วยนะครับผม ถ่ายคนเดียวนี่ฮะ โลโก้โตโยต้านะครับ ซอกซ้ายซอกขวานะครับผม อาจจะมีขยับบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่รถไม่โดนหนักเข้ามานะครับ ไม่โดนเลยครับ ดูซอกในนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับผม คานหน้า เลขยังอยู่นะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ได้สองเดือนเองนะครับ เจ้าของบอกเนี่ยฮะ น้ำใสๆเลยผมเปิดไว้ให้ดูเดี๋ยวจะติดเครื่องแล้วก็ให้ดูนะครับ ว่าน้ำดันหรือเปล่า มีเครื่องไอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูภายนอกก่อนนะครับ ดู body ก่อน บางๆนะครับ นี่ฮะ จะมีเฉี่ยวแล้วทำสีมาบ้าง นิดหน่อยนะครับ ตามภาษารถเก่า แต่รถโดนไม่หนักแน่นอนนะครับ ดูแห้งๆเลย ด้านในอ่า ล้อแม็กสวยนะครับ ขายตามสภาพดีกว่า ดูประตูนะครับผม ขอบประตูซอกในนะครับ นี่ฮะ คานเดิมนะครับผม ดูน็อตไม่ขยับนะครับ น็อตประตู ซอกในเดิมนะครับ ไม่มีเสียหายนะครับ คอนโซลสวยไม่มีแตกนะครับ จะมีโบตรงนี้น่าจะเป็นนาฬิกาหรือเปล่าผมไม่ทราบ เครื่องเสียงดีใช้ได้นะครับผมลองเรียบร้อยแอร์ฉ่ำนะครับผม รับประกันเลยคันนี้แอร์ฉ่ำๆฮะ ดูประตูหลังกัน เอ๊ะพลาสติกไม่ร้าวไม่อะไรนะครับผม ดูก็เดิมๆเลยนะครับ ได้ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับคันนี้ปิดประตูก่อน ค่อยๆถ่ายไปครับผม อ่า ข้างหลังหน่อย ซอกเดิมนะครับ นี่ฮะซอกเดิมๆรางน้ำเดิม ด้านนี้เดิมนะครับผม อ่ะ ด้านนี้ สวยแชสซีสวยนะครับไม่มีผุไม่มีอะไรนะครับดูได้เลย ผมก็มุดดูแล้วนะครับแต่ว่า <laughs> ถ่ายลำบากก็ดูตรงนี้ก็โอเคนะครับ ยังไงก็มาลองดูตัวจริงได้นะครับถ้าสะดวกมาเนี่ย ค่อยดูไป ขอบประตูอะไรก็โอเค ที่สำคัญนะครับก็เครื่องดีมาก เกียร์ดีเข้าชิดนะครับ ไม่มีสะดุดขับดีเลย อัตราเร่งดีแหลกพวงมาลัยไม่คลอนไม่สั่นนะครับ ผมลองขับแล้วเพราะเจ้าของแกก็ดูแลตลอดนะครับ แต่อาจจะ ไม่ยังไม่ค่อยได้ล้างอะไร เพราะว่าแกซื้อรถใหม่นะครับ แต่เรื่องดูแลเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์เรื่องน้ำมันเครื่องของเหลวนี่ดูแลตลอดครับผม ประตูไป ใช้เลนส์วายนะครับ สเกลภาพอาจจะแปลกๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมลองกด เลนธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กดเลนธรรมดานะครับ อ่ะลองสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ ชึบ อืม ไม่สองแสนเก้านะครับผม ติดเลยนะครับ เครื่องเสียงเปิดได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ้าวไม่ติดซะแล้ว อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยว รับประกันว่าติดแล้วกันนะครับใช้ได้นะครับ เราไปดูเครื่องก่อนดีกว่า น้ำปกติเลยนะครับ วนปกตินะครับผม ใสๆเลย เครื่องไม่มีไอนะครับผม ดีครับคันนี้รับรองเลยว่าเครื่องดี ระบบน้ำดีนะครับ นิ่งๆเลยนะครับ เช็คให้เรียบร้อย ระดับน้ำก็อยู่ปกตินะครับ ทางไกลสบายครับผม ขับทางไกลได้เลยอ่าเดี๋ยวผมลองปิดประตู จะลองขับให้ดูนะครับ มันจะขับลำบากหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> จะลองดูครับผม ฟังเสียงนะครับ ดูควันดีกว่า ไม่มีควันขาวนะครับเครื่องไม่หลวมแน่นอน ท่อตรงนู้นนะครับ นี่ ไม่มีไอขาวขึ้นมานะครับ ผมอยากขับให้ดูอะแต่ว่ามันไม่รู้ว่าจะขับได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับ เปิดแอร์ก่อน นี่ฮะ แอร์ฉ่ำจริงนะครับมันมันบอกในคลิปไม่ได้นะครับว่ามันเย็นหรือเปล่า <laughs> ผมก็การันตีให้แล้วกันว่าไม่ต้องซ่อมนะครับแอร์ เย็นเลย ตอนนี้มีปัญหาเครื่องเสียงเมื่อกี้ผมเปิดย่าได้ละ นี่ฮะ ตึ๊บ เสียงดีเพลงเพราะนะครับ ปิดดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับผม โอเค อ่ะ ไม่ถนัดจริงครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองขับนะครับ อ้าวเข้าเกียร์หนึ่ง โอนไป นี่ฮะพวงมาลัย ดีเลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะครับผมว่า ใช้งานสบายๆ อันตรายนิดนึงนะครับผมขับมือเดียว ก็พยายามรีวิวให้มากที่สุดนะครับผม เกียร์สองนะครับ ปล่อยคลัตช์นิ่มๆ ระบบเบรกดีพวงมาลัย power นะครับ เกียร์น้ำมันขึ้นปกติ เกียร์ความเร็วปกติ เกียร์วัดรอบปกตินะครับ นี่ ฮะเบรก อ่ายูเทิร์นกลับไป เกียร์หนึ่ง รถคันนี้เหยียบได้ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะครับ ชัวร์เลย เพราะว่าให้น้องชายคน test แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ผมรับประกันนะครับ เพราะว่าต้องรายงานให้ตรงเลยนะครับ ไม่งั้นลูกค้ามาดูก็เสียเวลาแย่เลย นะครับ น่าจะพอละอ่า เอาเป็นว่าขับได้ปกตินะครับผม ไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายออกครบนะครับ นี่ จอดที่เดิม อ่าเบรกมือใช้ได้ระบบไฟ ออกหมดนะครับ ไฟหรี่ไฟอะไร ลองไปดูอีกทีนึง รอบๆคันรวมๆนะครับ สนใจ ศูนย์ เก้า ห้า หก เจ็ด หก หนึ่ง สี่ แปด เก้า นะครับ โทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า หก เจ็ด หก หนึ่ง สี่ แปด เก้า ครับ รถอยู่ lampang นะครับ คุ้มครับผมว่าราคานี้ ได้สี่ประตูด้วย ปีก็ไม่ได้ลึกมากนะครับ ช่องสวยๆ อ่าไฟออก โอเค ขอบคุณมากครับ ขอจบคลิปนะครับ